สวัสดีครับ อีสานบ้านโคกม่วงมาแล้ว โอ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ย ได้เข้ามาหลบฝนอยู่ใต้ ตกใส่เวลาข้างแน่เนาะฝนเอ้ย ฝนตก ฝนตก มาหลบในโกดังเขาเจ้า โอ้ย หากินลำบากพี่น้องเอ้ย ผ่านแดงดีขนาด เบิ่งบรรยากาศครับ ขายของมื้อนี้เงียบคัก คอหมูย่าง ไก่ย่าง ผู้ใดอยากกินสั่งได้เลยครับ อีสานบ้านโคกม่วง เบิ่งบรรยากาศฝนตก ได้มาหลบฝนอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ในฮ่ม ลมแฮงพร้อมนะ หยุดเถอะฝนเอ้ย หยุดเถอะฝน ผู้ใดสนใจก็แวะมาชวนชิมได้เลยครับ คอหมูย่าง อยุธยาวังน้อย สั่งได้เด้อครับ ส่งถึงที่เลย เฉพาะในวังน้อยเด้อครับ ที่อื่นบ่ไปเลยครับ ไกล บ่คุ้มค่า ฝากกดแชร์กดไลค์หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อมีช่องทางหาทำมาหากิน ลำบากขนาดมื้อนี้ ฝนตกใส่เวลา 5 โมงกว่าๆ ดีนะ ขาย 5 โมงได้อยู่ เห็นบรรยากาศฝนตกไปเรื่อยๆ ครับ เซาไปแล้ว มันบ่เซาเลยครับ นี่ละ นั่งหลบอยู่นี่ละ บ่มีคนจักคน ลูกค้าไปไสหมดวะ เด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดใจดีมาเหมาก็มาเหมาให้แหน่เด้อ ผู้ใดผ่านอยุธยาวังน้อย แวะได้เลยครับ พิกัดอยู่นี่ละ โกดังโรงไม้ อยู่กันสองคันกับน้ำผลไม้ <laughs> นอกนั้นแล่นหนีบ่ทันฝน นี่แหละครับพี่น้อง ก็มีส่ำนี้แหละครับ นี่ แต่ละมื้อแต่ละเว็นหากินลำบากขนาด ฝนก็มาตกใส่ ส่ำนี้แหละเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็เชิญแวะได้เลยครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้มีคลิปต่อไปเลยครับ สวัสดีครับ